สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ พอดีมีคนมาเยี่ยมคุณหนูนานะครับ เป็นโจทก์เก่าของผมเองครับ มาดูว่าเป็นใครนะครับ ไม่ชัดครับ ผมว่าผมจะแอบถ่ายนะครับ มาสองผัวเมียด้วยนะครับ มาแต่เช้ามืดเลยครับ วันนี้ก็อัปเดตนี้ก่อนนะครับ นี่ไง งานเมื่อวานครับ ทำสองคนนะครับ ปล่อยสายไฟแล้วก็ยิงแผ่นฝ้าเพดานนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะทำห้องนี้แล้วก็ข้างนอกนะฮะ โอ้ ดูเรื่องกัน นั่นละ เอาวันนี้ เอาแผ่นนี้ออกไปซะก่อน แล้วก็เอาไอ้ม้านี่มาวางลองเบิ่งดู ว่ามันได้อัน จะได้บ่ เดี๋ยวไปดูโจทย์ผมก่อนนะครับ เสียงหยังฮะ ฮะ เสียงหยังซะ
เสียงไอ้นี่วาง เอาอิฐวางไว้ข้างนอก
อ๋อ พอแล้วมั้ง บัดนี้เฮายิงแผ่นตัวนี้แล้ว เฮาค่อยกระเถิบตัวนี้ไปนะ วัดตัดมุมเอา วัดตัดมุมซะก่อน แล้วก็บากนะ
เอาชิดเลย ไป
เราก็ เอา เอา
สวัสดีค่ะพี่เดี่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ้าย
เรามาดูใครมาครับ โอ้ ปิดประตูเลยครับ สตาร์ทรถด้วยครับ ไม่เปิดประตูอีกครับ
อะไรครับ
เปิดประตูหน่อยสิครับ
อะไรครับ
เปิดประตูหน่อยครับ
อะไรครับ
เปิดประตูหน่อยนะครับผม
นะคะไอเดียว จะทำอะไรล่ะ
มาหา
จะจุ๊บพ่อ
สามีเจ้า ได้ยินข่าวว่าคุณจะฟ้องผมใช่ไหมครับ
ฟ้องครับผม
เดี๋ยว ผมลงก่อน เปิดประตูก่อนสิคุยกันก่อน เรามันลอมซอมกันได้นะ ไอ้เรื่องนี้นิดหน่อยๆนะทำไมถึงขั้นจะฟ้องกันเลยครับ
ฟ้องครับผม ว่า
ผมแค่ว่าคุณกลัวเมียนี่คุณ
ผมไม่มั่นใจครับผม
แล้วคลิปผม
คุณเอาคลิปผมไปลง
ได้ 3-4 พันนี่คุณจะฟ้องผม
ฟ้องครับผม
มัน ทำได้ไงเนี่ยก็เมียคุณอนุญาตผมแล้วนะให้ผมลงได้นะแต่ละคลิป แล้วคลิป เมียคุณถ่ายผมก็ยังให้ลงได้คุยกันก่อน แล้วคุณถ่ายผมก็ยังอนุญาตให้ลงแล้ว ที่ ผมลงคุณคลิปคุณว่ากลัวเมียนี่คุณจะฟ้องใช่ไหม
ฟ้องครับ
เอาตรงๆเลย
เหยียดหยามน้ำใจกันครับ
เหยียดหยามได้ยังไงความจริงเนาะ คุณนั่งยิ้มด้วยเวลาคุณพูดนะเอาคุณพอใจด้วย
เขาคุยกับใครวันนั้นน่ะพี่เดียว
นั่งคุยกับผมตาอ๋อนี่นั่งอยู่นี่
วันนั้นที่หนูโทรมา
วันมาเก็บเต็นท์น่ะ
เออ
แล้วก็
มีแค่สองคน
แล้วคุณดูโทรศัพท์ <laughs> ตามหาผัวคุณ
ก็ไม่กลับสักทีเนาะมาเก็บเต็นท์สองหลังเนาะ
โอ้น่านความจริงนะทำไม เนาะความจริงเนาะ
ความจริงก็คือความจริงเนาะไอ้
แล้วจะมาฟ้องกันได้ยังไงเอา
ใช่ใช่ นะ คลิปนี้สั้นๆนะคะจบที่พี่เดียว
แล้วจะพากันไปไหน
เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปจอดทะเบียนรถ
ช่องมาต่อยชาแนลด้วยนะคะ
ต่อที่ไหนสกล
แล้วก็เอาหมกหน่อไม้ใส่ในตู้เย็นให้
ต่อนี่เด้บ้านบึงทวายนี่ก็มี
โรงพยาบาลเตางอย
นะคะสวัสดีค่ะ
ของไผนอย
เลยโรงพยาบาลเตางอยไป
เลยโรงพยาบาล
รถก่อน
ไปนี่บึงทวายนี่ก็ได้นี่ ออกไปเส้นนั้น นนหอมนี่นะ
ผมไปดีกว่า
นี่ดีกว่าป่ะ
โรงพยาบาลเตางอย
อันนี้จักบาทอันนี้
2,200
2,200ป่ะแคบธรรมดาเนาะ ทำไมแคบ10ประตูเลยจะบัดนี้
แคบที่ประตูมัน4,000 6,000
แล้วจะเอาการ์ดเดี๋ยวจะเอาการ์ดไปให้เด้อยันลืม
โอ้ครับผม
การอย่างจะแต่งงานใหม่เหรอ
ค่อยสิแต่งโอ้แม่นแต่งงาน
พี่เดียวจะแต่งงาน
แต่งงานลูกชายค่อยเดือนหน้า
ที่บ้านนะ
ฮะ
ต้องไปเชิญที่บ้านมาเชิญแบบนี้มัน
โอ้ท่านระดับท่านสสแล้วผมก็ต้องแหม ว่าไงเรื่องจะฟ้องร้องกันนี่คุณจะให้อภัยผมได้หรือไม่
ยังครับผมก็จะเลยไปเลยครับ
คุณจะให้อภัยผมไหม ถ้าไม่ให้อภัยเรื่องมันจะถึงโคราชนะ
เรื่องมันจะถึงโคราชเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจะ ตามพรรคพวกผมมาจากโคราชนะ
ต้องเกาะรถขนาดนั้น
ต้องให้อภัยผมก่อนนะครับ
พบกับช่างพงครับ ไม่รู้ว่าใครครับมาเกาะรถผมครับพี่น้อง
คุณ
แจ้งข่าวแจ้งข่าวครับพี่น้อง
คุณต้องให้อภัยผมนะเดี๋ยวผมตาม
ไปแล้วคุณทำไมมาเกาะรถผมนี่
โอ้ยให้มัน
ช่างเดียวคิดถึงนะนี่พ่อ
คิดถึงคิดถึงโอ้ยเขากักกันผมไม่ให้ผมไปไหนเลยครับ
จุ๊บแกหน่อย
ไม่เจ็บดากเหรอ
ฮะไม่ได้เจ็บไม่ได้ เกาะเหมือนหมา
เกาะเหมือนหมา จะพูดอยู่ สงสัยคิดถึงกัน
เอาง่ายๆ เอาให้อภัยผมเถอะ ผมก็ผิดพลาดไปแล้ว เอาคลิปต่อคลิปเนาะ คุณก็ยังทำคลิปผม เมียคุณทำคลิปผม ผมไม่ได้ว่าอะไรเลย ให้อภัยผมเถอะ คนกันเองเนาะ ให้อภัยได้ไหม
ไม่ให้ครับ คลิปนั้นหมื่นเลย
โอ้ย ยังไม่ถึง โอ้ย
4,000
ตัวใดผมยังไม่ได้ดูหรอก ไม่ได้กลับไปดูนะครับ มันคลิปไม่สำคัญนะ ผมไม่ได้คิดว่าคลิปนั้นสำคัญนะ เอาลงมาคุยกันดีๆ สิ เรื่องมันจะถึงโคราชนั่นนี่นะครับ
มา ยังไงครับ ท่านจะให้ผมไปไหมนี่
คลิปวันเก็บเต็นท์นะครับ
เออ ครับผม
คุยกันก่อน
วันเก็บเต็นท์
วันเก็บเต็นท์นะ คุณนั่งตรงนั้นนะ สามคนเรานะ
ผมบอกคุณยังไง
คุณไม่ให้ผมลง ผมบอก
เออ แล้วคุณลงทำไม
เอ้า ก็คุณยังลงคลิปผมเลย
เหรอ
เออ หลายหลายเลยล่ะ
เออ คลิปไหน
มีรูปด้วย
เออ ถามหน่อย ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว เครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะ ช่างเขายังไม่มาจากกรุงเทพ
โอ้
อยู่ที่บ้าน
ต้องรอ
รอ เพราะตัวนี้มันมีคนนี้คนเดียวทำได้
คุณเป็นช่างยังไง
ผมนะได้ ผมรื้อนะได้
อ๋อ คุณเป็นช่างรื้อเหรอ
ดู
อันนี้ของใครนี่
ของเขาแล้วนะ เขากำลัง เฮ้ย ไปทีเฮ้ย
นะครับ ตอนแรกของใคร
ของผม
อ๋อ
เอามาให้เขา เขาเป็นของเขาแล้วเขาก็
โอเค นะครับ ก็จะไปแล้ว
เป็นยังไง เอา จะให้อภัยไหม
โอเค ให้อภัย ให้อภัย
เอา โอเคนะครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่าช่างพงให้อภัยผมแล้วนะครับ
ให้อภัยแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าไม่กอดครับผม เอา ผมไม่กอดครับ ผมไม่กอดครับ โอ้ย
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ เฮ็ดงานแล้วก่อนนั่น
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นฟ้าปูกระเบื้องอะนะ ก็เลย
เป็นยังไงงานคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ไม่คืบนะครับ เมื่อวานผมก็ได้หยุดงานหาหมานะครับ หมาหายเมื่อวานนะครับ
อ้าว อยู่งาน
เป็นเรื่องเป็นราว หาจนเจ็บขาเมือก็สวมเมือเลยผมน่ะ
เหรอ
คุณเอามาน่ะ เป็นภาระคุณไม่พอ เป็นภาระหนูนะ
บัดที่เห็น ไปเห็นผู้มาเบิ่งไหม นี่ นี่ นี่
คุณน่ะ
นั่น นั่น นั่น
เอามาให้หนูนะ
ไอ้คนที่เห็นน่ะ ไอ้นก บ่าวนกเห็น
มันไปเล่นน้ำเหรอ
มันไปนำหมาใหญ่แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในป่าหนามมันนั่นละ ในกอไผ่ในคุ้มนั่นนะ โอ้ย เนาะ เป็นเรื่องเป็นราว เอา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณช่างพง ขอบคุณแม่มาต่อยนะครับ
อภัยนะครับ ช่างเดี่ยวนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ผมก็ให้อภัยคุณเหมือนกัน
ถ้าประการใดก็อโหสิกรรมให้นะครับ
เอา โอ้โหสิกรรม
โอเคครับ คลิปนี้
เอาเป็นคลิปล้อกันเล่นๆ นะครับ ไม่นานเจอคิดถึงนะครับ
นะครับ
โอเค
เนาะ เราก็
สิไปเต่างอยเลยแม่นบ่
ครับ
โชคดีมีชัย สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ